สวัสดีครับ ผมชื่อโต้งนะครับ วีรพิรุณจันทวัฒนชาติ เป็น ลูกศิษย์ใหม่นะครับ ของสำนักนี้แล้วก็มา take คอร์สเรียนกับอาจารย์เนี่ยเป็นคอร์สแรกเลย ไม่เคยเจอ อาจารย์หรือครูท่านไหนที่สอนได้แบบ เป็นกันเองแล้วก็พิสดารขนาดนี้นะครับ ใช้คำว่าพิสดารเลยนะ ได้ความรู้มากเลยฮะ ได้มุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน อย่างที่อาจารย์บอกเลยครับ คนไม่รู้ก็จะรู้คนที่รู้แล้วก็จะรู้ตัวเองว่า ไม่เคยรู้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ที่ที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ร่วม ยี่สิบ ปีจากประสบการณ์นะครับ ยี่สิบกว่าปีจากประสบการณ์อาจารย์ ให้เราได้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 เพิ่มพูนความรู้และมุมมองใหม่ๆ นะฮะอาจารย์ก็ฝากสิ่งเหล่านี้ไว้อนุโมทนาอาจารย์นะครับ ที่อาจารย์ฝากสิ่งเหล่านี้ไว้เป็น สมบัติแผ่นดิน นะครับ เป็นแนวทางกับนักพยากรณ์รุ่นต่อๆไป ได้นำมาเอามาเรียนรู้และปรับใช้ไม่ได้พัฒนาวิชาให้ ให้ให้ก้าวต่อไปนะฮะให้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามปณิธานของครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆนะครับ ก็ได้ประโยชน์มากๆครับ ผมใช้ในการพยากรณ์ แม่นยำมาก บอกตรงว่าแม่นยำมากนะครับ แล้วก็สามารถพลิกแพลง พูดง่ายๆว่าเหมือน เหมือนยาแก้ปวดหัวเลยครับ เมื่อเจอทางตันแล้วมีทางออก อย่างนั้นเลยนะครับ หลักสูตรของอาจารย์ที่ที่ที่เปิดจริงๆผมอยากเทคทุกหลักสูตรนะจะค่อยๆเทคไปนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลยถึงแม้จะมีมีมีความรู้มาก่อนแล้วแต่ผมมองว่า มันทำให้เราเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ จากประสบการณ์ของคนที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวพูดงั้นมาก็ได้นะครับ บอกเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับ ก็จะค่อยๆเทคเทคไปนะฮะเพื่อเอาความรู้เหล่านี้มามาประดับแล้วก็มาใช้ต่อไปนะฮะ ส่วนคอร์สคอร์สต่อไปนะฮะอาจารย์ตั้งชื่อว่าคอร์สแห่งความรัก แค่ฟังก็เสียวแล้วครับ เสียวแล้ว งานนี้มีแฉมีแฉแฉแฉสุดๆนะฮะ ก็ ผมว่าเสียวทุกคนฮะถ้าถ้าถ้าลองแนวอาจารย์พลมาเนี่ยหนีไม่รอดหรอกครับคุณโดนแน่ ความลับเปิดเผยคราวนี้แหละครับ ก็ ถ้ายังไงก็นั่งเรียนคนเดียวดีกว่านะครับ <laughs> จะดีที่สุดนะ ก็ต้องใช้ความกล้าสูงมากแต่ผมว่าผมกล้า โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันในคอร์สหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ